ด้วย สุดยอดเลยครับ โบคู่วิ่งเท่าไหร่ครับช่าง
<laughs>
โบคู่เหรอคะ โบคู่ยังไม่เคยวิ่งเลยค่ะ บอกตรงนะคะ ลองวิ่งดูแล้วถ้าถ้า สี่ร้อยสอง เมตรเนี่ย เผลอๆต้องมีเกือบ สิบ นาทีนะคะ เพราะช่วงนี้อืดด้วย
เออ
เฮ้ยแต่ตอนนี้ slim ลงมาเยอะแล้วนะ สังเกตว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะมีพุงช่วงนี้ ไฟเบอร์อยู่ บอกให้แค่นี้ เออ เอากลับมา
อย่าก้มเยอะครับช่างน้ำลายไหล
อ๋ออย่าก้มเยอะอุ้ยแบงค์เห็นกันมานานแล้ว
ใช่ครับอืม
คงคงแบบว่าแบงค์แบงค์เจ้าแบบว่าพี่
ผมทำใจไม่ได้
มีคนอื่นได้ไหมอ่ะที่ไม่ใช่พี่อ่ะผมเบื่ออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วทำอะไรมาอีก
ก็โทโบก็จะเป็นของพี่เบนซ์
อ่าเทอร์โบพี่เบนซ์
ครับพี่เบนซ์ไม่สั่นโทโบ
อ่า
นี่อยู่แถวๆนี้นี่ใช่ไหม
ใช่ครับอยู่แถวนี้
มีสูตรไหมมีสูตรไหม
ก็เลือกสเปคก็ได้เลยครับมันขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์ที่เราไล่อยู่แล้วครับตอนนี้โทโบก็เขาก็ไม่ได้กำหนดว่าจะเป็นปากทางเข้าเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยในในกติการุ่นตันห้าสิบนะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เปิดก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ใบอะไรก็ก็เลือกกันได้เต็มที่เลยครับ
อืม ก็เลือกก็เลือกแล้วแต่
ใช่ครับ
มีเขาเรียกว่ามีให้มีให้มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีหลายแบรนด์ด้วย
ใช่ ใช่ครับก็ใช่เพราะตอนนี้ใบถูกกระจายไปทุกพื้นที่
แล้วแต่คุณเลือก ใช่
ใช่ขึ้นอยู่กับคนทำโทโบก็คนทำก็เยอะ
จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่
ขึ้น
step ที่เราอยากจะเลือกด้วยว่าคุณอยากจะได้แบบไหน
ใช่ครับ
อันว่าทุกที่ดีหมดแหละเออของคนนี้ท่านเตอร์แนะนำก็อุทเทอร์โบเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ครับ
นี่ห้องเครื่องคุณสวยมากนะ โล่งๆแบบ clean clean ดูแบบไม่เวอร์วัง
โล่ง
แต่ว่าเฮ้ยมองแล้วแม่งมีเสน่ห์มองแล้วมองอีกมองแล้วมันรู้สึกแบบเออมันใช่อ่ะไปดูภายในกันดีกว่า
ๆอืม
แล้วอย่างสมัยก่อนเขาไม่รถสวยแต่เดี๋ยวนี้ต้อง
ครับผม
เดี๋ยวนี้
สวยและแรงด้วยใช่ไหม
เมื่อก่อนอ่ะเขาเน้นอ่ะ
ใช่ครับต้องเปิดแรงด้วย
ข้างในนี่นะ อย่างนี้นะเขาเขาไม่สนใจเลย เช็ดนี่เขายังไม่เช็ดเลยนะบอกตรง
เละเทะมากครับ
แต่รถเขาแรงนะ แต่เขาไม่เช็ดเลยนะข้างในอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี้นะเขาพัฒนานะ เริ่มจาก body ตัวเองก่อนนะคะเอ
<laughs>
อแล้วก็มาที่ body เครื่อง
ช่างช่างบอลสุราษฎร์บอกว่าถ้าสุราษฎร์มาหาผมได้
เอ้ย
ใช่ครับช่างบอลสุล่าครับ บี เก้า ครับ
นี่
บอลเก้านิ้วครับ
อ่ะ เฮ้ยจริงหรือเปล่า
แต่เขาผอมมากนะแต่เขาผอมมากนะนะ
เสียว
อ่ะไปดูทางด้านหน่อยว่าอันนี้ล้อ
ครับผมล้อก็เป็นล้อตัวใหม่
เออ อันนี้ step ล้ออะไรของคุณ
ล้ออะไรไม่รู้นะ เนี่ยล้อ
เอาไปดูภายใน
ครับ
อ่ะนี่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้หมดแล้วนะ
ใช่ครับ
อุ้ยคุณวันหลังคุณคุณใช้บอสถูหน่อยดิเนี่ยบาดมือมากเลย เออ มันบาดมือมากเลย
หนาหนาถูกไหมแค่นี้อ่ะ
เอาน้าเหรอน้าถูให้แค่นี้ทำไมถึงเลือกเบาะสีม่วง
ก็ผมเห็นมันสีแดงสีอะไรมันก็เยอะแล้วครับ
ทำเออทำไมคุณถึงเลือกสีม่วงอ่ะ
ก็ดูแลง่ายครับผมว่า
เออไม่ใช่อะไรคู่นี้พี่ชอบพี่ก็ชอบสีม่วงเหมือนกันเออนี่คือเอาง่ายๆเลือกสีม่วงข้างในนี่ไม่ได้มีอะไรเลยนะขออนุญาต
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรเลย
ใช่ครับ
เดิมๆพบๆไม่รื้อเลยฮะ
ยังเดิมๆเลย
ไม่ได้เลยครับ
คือ ขับขับอยู่บ้านอย่างนี้ได้ปะ
ขับได้ปกติครับ
ขับได้ปกติเลย
ใช่ครับ
ชิวๆเลยอ่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ไปเลยเดี๋ยวแอนเตอร์จะวันนี้ มาถึงแบงค์บ้านนาแบงค์บ้านนาแจกคลัตช์หนึ่งชุดไม่ธรรมดานะ คลัตช์หนึ่งชุดเนี่ยเอากดแล้วก็แชร์ไปก่อนเลย เวลาคุณแชร์แล้วคุณแค่ติดแฮชแท็กแบงค์บ้านนาเราก็มาตอบก็ได้กันไปเลยจบๆกันไปอ่ะไปดูทางข้างหลังอันนี้คุณใช้เกียร์อะไร
ใช้เกียร์เดิมครับ
ยังใช้เกียร์เดิม
เกียร์เดิมสองพันยี่สิบครับ
อ่ะอันนี้ยังเป็นเกียร์เดิมสองพันยี่สิบอยู่
ใช่ครับ
ระบบกล่องเกิง
ก็กล่องเป็นกล่องตัวนี้เป็นกล่อง ยู สาม ครับ
เป็นกล่อง ยู สาม
ใช่ครับ
ยูสามคือ
เป็นสเต็ปคุณ
คือใบใหญ่
ใช่ ใช่คือใบใหญ่ครับ
อะไรใบเล็กนี่คือ
ไอใบเล็กก็คือว่าอันนั้นเอาไว้ดูรอบเฉยๆครับ
อ่า
ก็คือว่าเหมือนกับพ่วงพ่วงเอารอบมาเฉยๆครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเราใช้กล่องสองใบเลยเหรอ
ใช่ครับใช้กล่องสองใบเพราะว่าหนึ่งเก้าตัวสองพันยี่สิบอ่ะคือถ้าเราใส่กล่อง ยู สาม อ่ะรอบมันไม่ขึ้น
อ่า
นะครับเราก็ต้องเอาใช่ต้อง
ก็เลยใส่อีกตัวหนึ่งเพื่อให้ดูรอบ
ใช่ครับใช่ครับต้องไปดูรอบ
อันนี้เป็นเกียร์
เป็นเกียร์เดิมหนึ่งใช่เกียร์เดิมหนึ่งจุดเก้าสองพันยี่สิบเลยครับ
ยังเกียร์เป็นเกียร์เดิม เป็นเกียร์เดิมเลย
เป็นอัตราทดเดิมเลยใช่ครับ
แล้วอย่างนี้อัตราทดในของเฟืองท้าย
ก็อัตราทดของเฟืองท้ายก็ตอนนี้ผมใช้อยู่เฟืองท้ายสี่สามครับ
นี่บอกเอ้ยแน่แต่เฟืองท้ายบอกแต่ในระบบเครื่องไม่บอกนะ
ใช่ครับ
ก็ก็ให้ก็ถ้าเฟืองท้ายถ้าคุณอยากได้ step นี้คุณก็ไปให้เอาแต่
ใช่ครับเพราะเฟืองท้ายผมว่ายังไงทุกคนก็ต้องไปเปลี่ยนที่สนามอยู่แล้วผมไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้วครับ
อ่ะก็เห็นยังไงก็เห็น
มันมันเลือกใช่มันเลือกได้หลายเบอร์อยู่แล้วครับมันก็ขึ้นอยู่กับรถว่ารถเราจะ match กับเฟืองท้ายเบอร์ไหน
ใช่มันอยู่ที่ว่าอุปกรณ์ที่คุณใส่ไปในตัวเครื่องอ่ะมันจะ match กับเฟืองท้ายหรือเปล่าบางทีคุณไปใส่ตัวนี้มันอาจจะไม่
ใช่ครับ ใช่ ใช่
match กันคุณอาจจะบวกอีกนิด
ใช่ต้องใช้ไปเลยครับสี่หนึ่งสี่สามสี่ห้า
ลงอีกหน่อย นี่
สี่เจ็ดห้าหนึ่งใช้ได้หมดเลยครับ
เออ แม่งห้า choice แล้วนะที่พูดเนี่ย
ห้า choice ใช่ครับ
<laughs> ไปดูทางด้านหลังเอออันนี้เดิมๆเลยข้างในเดิมๆเลย
ครับผม เดิมๆครับ
แต่เป็นแต่เปลี่ยนประตู
เปลี่ยนประตูเฉย
ประตูคู่เลยไอ้ก็ไม่มีอะไรนะข้างหลังย้ายแบตมาโอ้ยดูสวยช่วงล่างเป็นไง
ช่วงล่างตอนนี้ก็เป็น A-arm ข้างเดียวละ
อันนี้ใช้โช้คอะไร
ใช้โช้คโปรพัดครับสี่ต้นเลยครับ
โปรพาสสีส้ม
ก็ไอ้ลิงลิงฮะ
ลิงลิงยกลิงลิงสี่ต้นเลย
คิงคองคิงคองใช่สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะคะตอนนี้คนใช้เยอะมาก
สปอนเซอร์หลัก
เอ้ยเขามีเลือกสีด้วยป่ะเดี๋ยวนี้
ครับ
ใช่เดี๋ยวนี้เขามีหลายสีนะมีสีเขียว
สีเขียวครับผม
สีส้ม
คันนี้สีเขียวเลยนะตัวโตเลยนะ
สีแดงอะไรของเขาไม่รู้
สีเขียวตัวโปร
อ่าอันนี้สีเขียวคือคือมันเลือกเป็น step รถ
ใช่ครับมันก็ขึ้นอยู่กับที่เราใช้แต่สีเขียวก็คือว่าเขาก็ถูกออกแบบมาใช้ในการแข่งขันนั่นแหละแต่คือว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้โช้คเบอร์ไหน
อ่ะเราอยากใช้เบอร์ไหนด้วย
แต่ละคนแต่ละคันก็คือว่ามันมีน้ำหนักถ่วงหลังอะครับมันก็ใช้น้ำหนักไม่เท่าเอ้ยใช้เบอร์โช้คไม่เท่ากันอยู่แล้ว
เออ ผู้ชายคนนี้เลือกแต่ของดีๆในการใช้นะคะอันนี้ไปอ่ะอีกเนี่ยนี่ให้ดู
อ่า
เขาถามว่า
อัน
หนึ่งจุดเก้า พี่เปลี่ยนเฟืองท้ายเท่าไหร่คิดเท่าไหร่
เปลี่ยนเฟืองท้ายอย่างเดียวก็เฟืองท้ายยกกระโปรงเลยครับก็ลูกเดิมเอากลับก็อยู่ห้าพันห้าครับ
เออ
ก็คือยกยกกระโปรงใหญ่ๆเลยถูกไหม
ใช่ไม่เกี่ยวกัน หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ
เออ
แล้ว หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ ก็คือว่ามันมีเต็ดด้วยอะไรด้วยแล้วก็พอกลางด้วยอะไรด้วยครับอันนั้นก็จะอยู่หมื่นกว่าบาท
อ่ะทำไมมันไม่เหมือนกันอ่ะ
เอ่อเอาเฟืองท้ายสองพันยี่สิบมันไม่เหมือนกันก็คือว่าช่วงกระโปรงไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ
เออ เอางี้ตากล้องถามเยอะเหลือเกินแบงค์แจกเบอร์ตากล้องไปเลยค่ะเบอร์โทรเราอะไร
ก็ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดแปดครับ
ค่ะ
ห้าสองหนึ่งครับ
ค่ะ
ห้าเก้าเจ็ดห้าครับ
โทรมาบางครั้งบางทีมันตอบเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนแต่ถ้าโทรอยากรู้มากกว่านั้นโทรมารายละเอียดมีเยอะแยะ
ผม ใช่ครับ
เอางี้ดีกว่าไหมคนไหนตอบคำถามอ่ะ
ใช่ครับผม
เราให้โทรเลยแต่ต้องแชร์ด้วยนะโทรมาตอบในในในนี้เลยจบ
อ้าวใช่
ได้ครับ
จะได้ไม่ต้องสุ่มเหนื่อย
ได้ เออไม่ต้องสุ่ม
เออ
เออ
เดี๋ยวขึ้นมาให้โอเค
เอาขึ้นเบอร์ไว้ขึ้นเบอร์ไว้ขึ้นเบอร์ไว้เออต้องแชร์ด้วยนะมันต้องแชร์ด้วยนะใครโทรมาคุณต้องบอก
save รอไว้เลย ใช่
Facebook คุณนะว่าคุณแชร์หรือเปล่า
เออ
เออแล้วที่เรานี่เดี๋ยวแอนเตอร์จะให้ดู คลัตช์ที่เราแจกนี่คลัตช์เป็นเป็นคลัตช์ตัวนี้เลย
ใช่ ใช่ครับทั้งทั้งหวีทั้งแผ่นนะครับไม่ใช่แผ่นอย่างเดียว
นี่ ขอโทษนะคะทั้งเซต
ใช่ทั้งชุดนะครับ
แล้วคือของใหม่ทั้งเซตนะแอนเตอร์บอกไว้ก่อนเออนี่เซต
ใช่ครับ
อันนี้มันตัวไหนอะครับอ่า
อันนี้ครับก็เป็นตัวที่ใช้สเต็ปที่มีโทโบได้เลยเป็นตัวทองแดงสิบหกก้อนหวีสองชั้น
อืม
ครับผม
คือเอาง่ายรถสไตล์นี้ใช้ได้เลย
อ่ารถรถรถแข่งก็คือว่าต้องเป็นอีกตัวหนึ่งแต่คือว่าถ้าเป็นรถที่แบบว่า รถสเต็ปเริ่มต้นมีเทอร์โบมีอะไรเงี้ยคือสามารถใช้ได้เลย boost สี่สิบห้า
ถ้าเปลี่ยนเทอร์โบสี่สี่นู่นนั่นนี่ใช่ไหม
อืม
ครับใช่ใช้ได้เลยเอาอยู่
เอางี้ บางคนถามบางบางคนบอกว่าเฮ้ย เห็นช่างหน้าตายังแบบว่าเฮ้ยยังหนุ่มอยู่เลย
<laughs>
ทำรถมากี่ปีละ
ทำรถมากี่ปีแล้วทำมาเป็นสิบปีแล้วครับ
สิบสิบนะ
<laughs> สิบครับ
สิบสิบสิบ
สิบกว่า
สิบเอ็ดสิบสอง
ประมาณสิบสองสิบเอ็ดสิบสองปี
ประมาณสิบสองปีเห็นเขาอย่างนี้นะเขาทำมาสิบสองปีแล้วนะ
ครับผม
ถ้าถ้าคุณอยากเห็นผลงานดูได้ที่ Facebook Facebook อะไร
ครับผม แบงค์บ้านนาภาษาไทยตรงตัวเลยครับ
ภาษาไทยเลยเอาขึ้นให้หน่อยอ่านี่แอนเตอร์ขึ้น Facebook ให้ฝากติดตามเขาด้วยนะคะเป็นแบงค์บ้านนาไปดูผลงานเขาก่อนเขามีทั้งรถแข่งรถหลังถนนรถบ้านมีทุกสเต็ป
ครับผม รถบ้าน ใช่ครับ
อยากได้แบบไหนไปได้เลยเออนี่แล้วก็วันนี้
ใช่ครับผม
ถ้าใครตอบคำถามถูกเอาเซตนี้ไปเลย
ใช่ครับ
นี่ให้ดูของใหม่นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะ ทำเล่นไปนี่นี่นี่ใหม่กริบกริบค่ะแต่บางที เอาอย่างงี้ บอกรุ่นนิดนึง มีเลือกให้คุณรุ่นอ่ามีรุ่นให้คุณเลือก
ครับผมอันนี้ก็จะใส่ ดีแม็ก
แต่เน้นขอเป็นของของ
ครับ
ดีแม็ก
ใช่ครับ
เออเน้นนิดนึงเป็น ดีแม็ก เข้าไปก็ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็
ครับผม
เริ่มนี้อ่ะ
ถ้าเป็นรีโวหรือวีโก้ก็บอกได้ครับแต่ผมเอาเป็นเป็นของวีโก้รีโวให้ก็ได้ครับ
นี่ใจดีให้ทุกรุ่นเลยใช่ไหม
สิบหกก้อนเหมือนกัน
ทำไมมันเลือกอ่ะนี่พยายามจะบีบให้เหลือแค่ ดีแม็ก อย่างเดียวได้
ได้
นี่มาแล้วยุคเซอร์วิสมาแล้วเด็กเยอะด้วยคนนี้
ครับถ้าเป็นวีโก้ก็ได้ครับ เด้ เอาอ่ะ
แหม
มาพิมพ์มาพิมพ์มา
นี่อาร์มสุขสวัสดิ์บอกว่าช่างหล่อมากครับ เฮ้ยทำไมมันหล่อแปลกๆเหรอหรือไง
เฮ้ย ใช่ เมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่ดูแลตัวเองขนาดนี้เลยนะแบงค์พี่ว่าจริงๆ
เขาบอกว่าช่างช่างคุยเป็นกันเองมากครับ
เออฝากสาวที่บ้าน ฝากสาวที่บ้านดูด้วยนะคะช่วงนี้หล่อผิดปกตินะคะต้องคิดหนักเออนี่นี่ต้องเป็นไซส์นี้ฟังเสียงเครื่องหน่อยได้ไหม
เจอหน้ากันตา
ได้ครับ
นี่นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่จะเป็นสีนี้เลยแบบนี้เลยนะคะแน่อ่าเดี๋ยวเราจะมีคำถามแจกไปเลยหนึ่งชุดแล้วบอกด้วยโทรมาเหรอให้โทรให้โทรเหรอ
โทรเบอร์พี่แอน
โทรศัพท์อยู่ไหน
โทรเบอร์พี่แอนก็ได้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แอนเตอร์ไม่แจกอยู่แล้วแจกแค่ทุกวันนี้นะไม่ได้นอนนะคะไม่เข้าใจว่าคุณโทรมาบางทีตีสามอย่างเงี้ยคุณโทรมาทำไม
กะลาทองเปล่า
แล้วโทรมาแล้วก็ไม่มีอะไรด้วยเออไม่ต้องโทร
อืม
บางคนโทรมาตอนตีสามพี่แจกเบอร์พี่ไม่ได้หรอกน้องเอ้ยทุกวันนี้พี่ก็ไม่ได้นอน
โทรมาเบอร์ผมเลยเลยครับ
เออ
โทรศัพท์พี่เซฟป่ะ
ขึ้นอยู่ด้านข้างอ่าเอา
ครับผม
อาร์ม
โทรศัพท์มาโทรศัพท์มา
อาร์มสุวัสดิ์บอกหน้าใสไร้สีมากนะนะ
โอ้โหอาร์มก็เหมือนกันแหละครับ
ยอมอ่ะอ่ะ
เฮ้ยอาร์มเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไป
ใช่ครับ
อ่าไปโม
ทำทั้งหมดเลยขนาด
นู่นโมนี่มานะ
ขนาดพิตตี้ยังจ้างเป็นเสมียนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่เหรอเจ้าพิตตี้เป็นเสมียนเลยอะ
คุยอันนี้คุยกันยาวไปไปคุยกันในรถเลยชัดหน่อยมาเออเดี๋ยวขอฟังเสียงรถคันนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
อ่าเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เราไปไม่มีสมงเสมียนเป็นพิตตี้
ทำไมเราไม่เจออ่ะอ่ะอย่าลืมไอ้ คนน่ะต้องไปขึ้นไดโน่มั้งนะโน่นเลยไปหาอาร์มสุขสวัสดิ์เลยไปลองวัดดูหน่อยเดี๋ยวเขาถามว่าเฮ้ยตอนนี้แรงม้าเท่าไหร่เออเดี๋ยวไม่รู้อีก ฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ได้
เออต้องเอาต้องเอาไมค์ออกป่ะ พ่อบอกว่าเบิ้ลไม่ดูเลย
อันนี้บูธเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เบิร์ดอยู่เท่าไหร่
คันนี้วิ่งอยู่ห้าสิบห้าหกสิบครับ
ห้าห้าหกสิบ
แต่เขาบอกว่าถ้าหกสิบเก้าบูธต้องเยอะ
อืมมันมันบางทีบางครั้งมันมันไม่ได้จำเป็นแรงขนาดนั้นครับ มันขึ้นอยู่กับเราใช้ด้วย
เดี๋ยวนี้ก็ไม่จำเป็น
ไม่รู้ใคร
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งโทรมานะ ยังนะเอาดับเครื่องก่อน ดับเครื่องก่อน อ่ะแชร์หรือยัง เร็วอันเตอร์รีบไปรีบกลับด้วยวันนี้
อ่ารีบรีบแชร์มาหาแล้ว
เอากดไลค์กดแชร์เลย อ่ะก่อนที่จะแชร์บางคนถามเฮ้ยการแต่งรถเนี่ยอันดับแรกเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นแม็กยางเนี่ยอันเตอร์แนะนำไคโซนะคะแต่ว่าการการเปลี่ยนรถพื้นฐาน ท่อต้องมาก่อน บางคนถามใส่ท่ออะไรไปเลยไปเลยกี่สาขาแล้วตอนนี้สิบสองสาขาจิวท่อซิ่งเจ้าพ่อสูตรเจ้าพ่อท่อสูตร บาทเดียวไปหาเขานะคะตอนนี้เขามีแบบใบพัดหลบเมียอุ้ยแล้วก็สามารถสั่งในมือถือไปถามเขาดีกว่า
ตอนนี้ผมมีโปรโควิดด้วยนะ
เขามีโปรโควิดด้วยเหรอ
อ่าปกติบัตรหนึ่งตอนนี้เขาบอกไม่คิดแล้ว
ไม่คิดด้วยเอาโปรโควิดอ่ะคุณไปเลยค่ะติดต่อเบอร์เดียวเลยคือจิวท่อซิ่งนี่สาขาเขาอยู่ด้านล่างคุณโทรไปเบอร์เดียวว่าคุณจะเข้าที่ไหนคุณไปได้หมดเลย
ไม่ฟรีแล้ว
เออนัดเขาก่อนจบๆกันไปนะคะอ่ะ ฮะ
เขาไม่ค่อยอยู่
จบไม่ค่อยอยู่เออ ให้เวลาเมื่อกี้โฆษณาอยู่คิดคำถามออกหรือยัง
ยังเลยครับพี่แอนคิดเลยครับ
โอ้โห มาถึงพวกบอกว่าพี่แอนคิดเลยเฮ้ยทำไมคุณทำร้ายฉันเนี่ยขนาดนี้นะคะอุ้ยจีจีมาเพียบเลยเอาคุณแชร์ก่อนเลย อ่ะที่สำคัญนะแบบบางทีถ้าพูดถึงเทอร์โบแอนเตอร์ให้ใจอยู่แค่คนเดียวไปหาวุฒเทอร์โบนะคะมีตั้งแต่รถบ้านรถแข่ง
รถแต่ง
รถแต่งรถซิ่ง
รถเดิมรถซ่อมเลย
จะเป็นเทอร์โบแบบสี่ลูกห้าลูกจะเป็น step ไหนเขาประกอบให้คุณได้ ตามใจที่คุณเขาเรียกว่าบางทีเนี่ยการประกอบเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือมัน mix and match เข้าเข้ากับตัวเครื่องเพราะรถทุกคันเนี่ยมันก็ต้องประกอบ
วุฒโบราชบุรีปะ
ฮะ
วุฒโบราชบุรีปะ
ใช่
ฝากผลิตภัณฑ์โตเกียวด้วยครับ
เอ้
นี่
ย
ลาดลีลาดลีอะ
ถ้า
เนี่ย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 เขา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 ส่งคันข้ามจังหวัดไปเลยนะเออ็
ใช่ ครับก ก็ถ้าสมมติว่าลูกค้าผมก็ไปติดตั้งที่นั่นได้เลยครับ
นี่เออ
เขาถามว่ารถคันนี้เทอร์โบขนาดอะไรแรงม้ามาเท่าไหร่พี่
แรงม้าคืออยู่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วผมยังไม่ได้จูนแรงม้าเลยครับพอดีผมวิ่งหลังถนนนะครับ
เออ
ไปหลังถนนด้วยก่อนวิ่งสุดเลยเนี่ยฮะเห็นปะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ผมวิ่ง จี พี เอส หลังถนนครับ
เขาวิ่ง คันนี้เขาวิ่งอยู่ สิบจุดแปด
ใช่ครับ
เอาแบบคร่าวๆยังไม่เป็นทางการนะต้องพูดงี้ดีกว่าเพราะว่า
ครับ ใช่ครับ
คืออันเนี้ย
เอาวิ่งคร่าวๆไม่เป็นทางการนะประมาณเนี้ยเอาใช้คำว่าประมาณเออ
ได้ ใช่ครับ
ณตอนนี้เขาเร็วสุดเพราะว่าสนามปิด
สนามปิดใช่ครับ
ยังไม่มีใครมาถล่มแน่นอน
ใช่แต่แต่ถือว่าตอนนี้เร็วนะถ้าสิบจุดแปด
<laughs> ครับ ครับ
นี่ก็คือทุกคนต้องหันมาว้าวอ่ะ
ปีที่แล้วผมวิ่งปีที่แล้วผมวิ่งไว้ในงานในงานแข่งก็ ที่ได้แชมป์ที่สุราษฎร์ก็วิ่งไว้สิบเอ็ดสองครับ
โอ้ย
คันนี้
แต่
อีกคันหนึ่งครับขวัญข้าวขวัญ
อีกคันหนึ่ง
อ๋อ
ข้าวกิจเจริญการเกษตร
อ่าแต่อันนี้เป็นคันใหม่แต่คันนี้เวลากระโดดมาเลย
ใช่ครับ คันนี้ก็พัฒนาจากเครื่องตัวเก่า ครับผม
เฮ้ย เขาเขาพัฒนามันต้องสี่จุดอ่ะเขาพัฒนายังไงอ่ะ
ราดน้ำยามากขึ้นหรือเปล่า
เออ เออเขาเขาพัฒนามา
<laughs>
เขาอาจจะราดน้ำยามากขึ้นก็ได้
ดี เออแล้วที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยถ้าเป็นแบบรถแข่งรถแต่งรถซิ่งหน้ายาวยังต้องใช้ถ้าเวลาดีสุดหน้ายาวสำหรับดีเซลนะ หกจุดเก้า ช่างเบิร์ดเลยค่ะไปหาแคมช่างเบิร์ดได้เลยนี่แอนเตอร์แนะนำแล้วนะอ่ะมาคุณพร้อมหรือยัง
เพราะแบบ
คุณพร้อมหรือยังขอหนึ่งคำถาม แล้วไม่ต้องบอกนะพี่แอนคนตั้งคำถามอ่ะ ถ้าพี่แอนตั้งคำถามเนี่ยนะ
ตอบไม่ได้แน่นอน
เออ
ก็ได้ครับ
ได้ยัง มา เดี๋ยว
<laughs>
แชร์กันเลย
เออ
พอคุณแชร์เสร็จคุณหยิบโทรศัพท์มา
กดเบอร์รอเลย
ให้โทรเหรอ
โทรเลย
เอาโทรโทรมาตอบคำถาม
แล้วก็บอกชื่อก่อนชื่ออะไรเราจะหาว่าแชร์จริงไหมแล้วค่อยตอบ
เออเออแล้วค่อยตอบเออมา
อ่า รถคันนี้
ขึ้นเบอร์โทรยัง
รถคันนี้วิ่งอยู่สิบจุดแปดเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
แค่
ไม่รู้อ่ะอันนี้ยากจริง ขอสองหลักสุดท้าย
ขอสองหลักสุดท้ายครับ
สมมติว่าสมมตินะสมมติแอนเตอร์ก็ไม่รู้ สิบจุดแปด
แปดเท่าไหร่วะ
ผมก็ไม่รู้
หนึ่ง หนึ่ง สิบจุดแปด ศูนย์ หนึ่ง สิบจุดแปด ศูนย์ สอง คุณต้องมีคลิปให้เขาดูแล้วนะอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมก็ไม่รู้
เอออ้าวตายแล้ว
<laughs> แล้วดูดิ
มีรู้อยู่คันเดียว
เราก็ไม่รู้
รอบนี้แม่งไม่โทรมาเป็นร้อยเหรอวะว่า สิบจุดแปด เท่าไหร่เอ้ามาวัดดวงเลยวันนี้ สิบจุดแปด เท่าไหร่มา เบอร์โทรค่ะโทรมาเลย
คือสองหลักอ่ะเออถ่ายได้เลย
ต้องบอกสองหลักไหมนะ
สองหลัก
มีแบบขึ้นขึ้นลงลงไหม
วางไปแล้ว
อ่าโทรใหม่โทรใหม่
เอาโทรใหม่โทรมาหูยแม่งอันเนี้ยได้เล่นทุกคน โทรมาแล้วโทรซ้ำอันนี้ต้นไม่ว่านะคะแต่ว่าโทรมาตอบได้แค่เบอร์เดียว
ตอบในนี้ไม่ได้นะโทรโทรมานะ
โทรมานะตอบในนั้นไม่ได้นะ
ใช่แล้วต้องแชร์ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู
เออ แล้วเดี๋ยวแอนเตอร์
ฮัลโหลครับ
ชื่ออะไร
ฮัลโหลครับครับผม ครับทายผลครับ
ชื่อพี่อะไรถามชื่อก่อนชื่อเฟซอ่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
ชื่อเฟซอะไร
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟซชื่อเฟซก็ได้
อามแม่
อ้าว
เอาจนได้ว่ะ
อามอามรู้ปะเนี่ย
อ่าแต่ต้องรู้นะ
แต่อามต้องรู้นะ
ว่าไงว่าไง
เออ
เอออามว่าเท่าไหร่
สิบจุดแปดเท่าไหร่
สิบจุดแปดเท่าไหร่
สิบจุดแปดห้าเก้า
ห้าเก้า
ไอเซฟ
สิบจุดแปดห้าเก้าหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวหาคลิปก่อนเราไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวหาคลิปก่อนยังไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สลิปก่อน
หุยแม่งยากว่ะ
เราก็ยาก
ครับ
แม่งเอ้ย
แล้วก็เหนื่อยนะ
แต่บอกเลย สิบจุดแปดห้าเก้า ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
สลิปได้โพสยัง
อ่ะ
นะคะ
นี่มีวิดีโอ
โทรมาได้นะเพราะว่าเราเรายังหานี่ไม่เจอ
อ่ะโทรมาโทรมา
เอาโทรมาใครรับไปเนี้ย
อ่ะมาพี่อารับให้ ชอบเหลือเกินชอบรับโทรศัพท์นะคะรับโทรศัพท์คน
สลิปได้ใคร
เมื่อกี้อาร์มสุขสวัสดิ์ใช่ไหม
อื่นด้วย
ใช่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮัลโหล
วิดีโออยู่ไหน วิดีโอเอาวิดีโอ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ทาง อืม
ชื่ออะไรคะ
โยครั้งมาสอง นี่เอาเอาวิดีโอดิ
แป๊บแป๊บนึงนะคะ เครื่องนี้ใช้ไม่เป็นอะเปิดโฟนไงอะ
เอาลงนะ
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงเอาเปิดโฟน
เอานี่อะไรอ่ะสองสามสายเนี่ยโทรมาเต็มไปหมดเลย
อ่ะ อ้าวเดี๋ยวก่อนนะคะโอ้ยสี่สาย
ไม่เป็นแล้วนะนี่มั้ง
เละแล้วมึง
อ้าวค้างเลยทีนี้
ผมมันหลายสายไง จุดจุดไม่ใช่ เดี๋ยวคลิปนี้ให้พี่ดู
ฮัลโหลค่ะ
นี่ให้ไปตามดูกันดิ
ฮัลโหล ชื่ออะไรคะ
อ่าดูก่อนดูก่อน
เอาสรุปทำไม ฮัลโหลค่ะชื่ออะไรคะ ณัฐกรชื่อเฟซณัฐกรเหรอคะ อ่ะพี่ตอบเท่าไหร่
อาร์มผิดจบ
อาร์มสิบจุดแปดห้าเก้าไม่ถูกนะคะพี่ตอบเท่าไหร่คะ
เอออาร์มผิด
พี่ตอบเท่าไหร่ สิบจุดแปดสี่หก
ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรเฟซชื่ออะไรเดี๋ยวต้องดูเฟซก่อนว่าแชร์หรือเปล่า
เฟซเฟซพี่ชื่ออะไรคะ
แบบนี้อะไร
ณัฐกร
ณัฐกรเหรอ
เป็นภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ครับ
ค่ะ
โอ้เขาตอบโคตรเยอะเลยเดี๋ยว
ณัฐกรไม่ต้อง
ไม่แชร์ก็ก็คือเราจะไม่ไม่บอกอ่ะ
เออ ถูกไหมถูกไหมคะ
ยังไม่บอกเพราะว่าเดี๋ยวดูแชร์ก่อนหรือเปล่า
อ่ะดูดูก่อนดูก่อนดูแชร์ก่อน เพราะสายต่อไปมาแล้วนะหูกุ๊ก
ณัฐกรไม่เห็นแชร์เลยอ่ะ
ณัฐกรไม่แชร์
แชร์ปะ
พี่แชร์ไหมคะ
อ่ะไหนไหนพี่
อ่ะพี่แชร์แล้ว
แชร์ยัง
พี่พี่ พี่พี่ตอบเท่าไหร่นะคะ
ไหนพี่คอมเมนต์มาที่จะได้เห็นว่าแชร์หรือยัง
สิบสิบ ได้ได้พี่พี่ตอบเท่าไหร่นะคะ สิบจุดแปดสี่หก แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุยกับแบงค์นะคะ
เออ
ฮัลโหลครับ
ไหนเดี๋ยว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 แป๊บนึง
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
ครับผม
แป๊บนึง
ณัฐกรเหรอเอ้ยแชร์แชร์
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าพี่เขาดูว่าแชร์หรือยังครับ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะณัฐกรชัยชนะชัยชนะเหรอ
ณัฐกรชัยชนะป่ะครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่า
อ่ะ
เอาเอาอ่ะ
โอ้โห
แชร์ป่ะ
คุณคือคนที่ไหนแชร์
โอเคครับผม
เออ
คุณคือใคร
เดี๋ยว
อยู่จังหวัดอะไรนะ
คุณคือใครคุณอยู่จังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดอะไรครับ อยู่กระบี่ครับ
อยู่กระบี่
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมให้ทีมงานติดต่อไปครับ
โอ้ยตายแล้ว
อ่า
เดี๋ยวทิ้งชื่อที่อยู่ไว้ครับครับผม
แล้วไปเจอกันในไลฟ์
ครับ
เออไหนไหนไหนขอดูชื่อหน่อย
ขออนุญาตค่ะ
ไม่รับแล้วผมยังไม่รับแล้ว
ไม่รับแล้วนะคะแอนเตอร์ไม่รับแล้วนะคะเดี๋ยวแอนเตอร์จะเปิดให้ดูนะคะแล้วมาดูกัน
เออ
ออกไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
สิบจุดแปดสี่หกโอ้โห
เก่งจริงๆ
สองตัวแม่งโคตรยากมากเลยเก่งจริงแล้วคือสายที่สองด้วย
อันนี้คือ extreme มาก
เขาคือใครอะเขาอยู่กระบี่แอนเตอร์ยังไม่รู้เลย
อยู่กระบี่ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
และที่สำคัญ คนขับมันยังไม่รู้เลยว่าไอ้สองจุดหลักอะไอ้สองท้ายมันคืออะไร
ใช่ครับ
ถ้าน้องชายไม่เปิดไม่รู้เหมือนกันอ่ะยินดีด้วยนะคะสำหรับคุณณัฐกรแชร์แล้วด้วย
ครับผม ใช่
ได้คลัตช์ไปเลยหนึ่งชุด
ทัก ทักเฟซแล้วทิ้งที่อยู่ไว้เลยครับ
ทักเฟซไม่ต้องทักเฟซในเพจนะคะทักเฟซแบงค์บ้านนาไปเลยเอาขึ้นข้างเฟซให้นิดนึงคนอื่นไม่ต้องเสียใจแอนเตอร์มีแจกอย่างนี้แทบทุกไลฟ์
แบงค์มะนาวเลย เออ
กดละเออกดติดตามเพจแอนเตอร์ช็อปแอนด์ เอ ที เอส ไว้เลยค่ะ แอนเตอร์มีแจกอย่างนี้ทุกไลฟ์นะคะแทบทุกไลฟ์แอนเตอร์ต้องพูดอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะขอสปอนเซอร์มาแจกให้เรื่อยๆ
เขาบอกว่าอะไรนะ ผมตอบตั้งแต่คนแรกครับแต่ผมโทรไม่ติดครับมัน
อ้าว พี่สาขอโทษกราบ
ต้องขอโทษด้วยครับ
มีจังหวะด้วยเนาะ
ขอโทษ สามสี่สายเมื่อกี้มันซ้อนมาเยอะมากแล้วเครื่องเมื่อกี้แอนเตอร์เล่นไม่เป็นจริงๆผมไม่ ใจอยากจะ
เจ๊ดาวบอกว่า หนูโทรสิบห้าสายแล้วครับเนี้ย
เหรอคะจะได้คะเจอกันเตอร์ขอขออภัยนะคะอ่ะวันนี้เขาเรียกว่าสนุก ขอปากของคอเอาฝากด้วยแบงค์คะฝากนิดนึง
ก็ ฝากอู่ไว้ด้วยนะครับอู่แบงค์บ้านนาครับตั้งอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับอำเภอบ้านนาครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด ห้าครับ
นี่ เฟซบุ๊กแบงค์บ้านนามีเพจไหม
เฟซบุ๊กแบงค์บ้านนาภาษาไทยตรงตัวเลยครับแล้วก็เพจก็แบงค์บ้านนาภาษาไทยตรงตัวเลยครับ
อ่ะฝากติดตามด้วยคุณไปดูผลงานเขานะคะจริงๆแล้วเนี่ยแอนเห็นแบงค์มานานมากแล้วนะคะ
ครับผม
ผลงานเอ่อผลงานการขับดี
ครับ
ในการเรื่องแต่งรถการจูนรถแล้วก็
อาร์มบอกว่าผมโทรติดครับแต่ตอบผิด
ก็คุณตอบผิดไง
ติดคนแรกเลย
คุณโทรติดคนแรกไงแต่คุณตอบผิดไงเออเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกันคุณเตรียมของไว้เลยนะ
เดี๋ยวเราอาจจะเอาพันเก้าไปปั่นในโน่เล่นก็ได้
อาร์มสุขสวัสดิ์ เออเดี๋ยวได้เจอกันนะคะวันนี้แอนเตอร์ขออนุญาตลาไปก่อนฝากติดตามด้วยฝากติดตามเพจฝากกดติด กดติดดาวรักคนที่ได้ของรางวัล inbox ไปหาแบงค์นะคะ
ครับผม
คนอื่นไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวแอนเตอร์จะขอของรางวัลมาแจกให้แบบนี้อีกเรื่อยๆวันนี้แอนเตอร์ไปแล้วขอบคุณแบงค์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ